Good afternoon, parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. นะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูมนัสอีกเหมือนเดิมนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับลูกๆ วันนี้นะครับให้นักเรียนนะครับ เปิดในหนังสือนะครับ Grammar Clever นะครับ เล่มนี้นะครับ Grammar Clever นะครับ หน้าที่ 25 นะครับ page 25 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ในหน้าที่ 25 นะครับคำสั่งนะครับเขาให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะครับ Count and write number words นะครับ นับและเขียนคำศัพท์บอกจำนวนนะครับ ตรงนี้นักเรียนดูนะครับ ในหน้าที่ 25 นะครับ จะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 3 รูปภาพนะครับแต่ตรงนี้นะครับครูให้รูปภาพนะครับ ข้อที่ 1 มาเป็น ตรงนี้เป็นพู่กันใช่ไหมเอ่ย ต่อมาตรงนี้ก็คือเป็น bear bear ก็คือหมี ต่อมาตรงนี้ก็คือ book ก็คือหนังสือนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นักเรียนดูนะครับในหน้านี้นะครับ เราก็จะมีพู่กันรูปภาพถัดมาก็จะเป็นกรรไกรนะครับ รูปภาพถัดมาก็จะเป็นกระเป๋านักเรียนนะครับลูกๆ ทีนี้เขาบอกว่านับแล้วเขียนคำศัพท์บอกจำนวนนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรานับจำนวนตรงนี้อย่างที่นักเรียนได้เรียนกับครูเตยในคาบที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมเอ่ยในหน้าที่ 24 ก็คือเรื่อง number นะครับ ตรงนี้เรียนดูนะครับว่าสิ่งที่เรียนเห็นในรูปภาพตรงนี้นะครับ พู่กันที่เรียนเห็นในรูปภาพตรงนี้ มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนลองนับดูนะครับหนึ่งภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย One, two, three ทีนี้นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับ ที่เส้นใต้ตรงนี้นะครับ three Can you spell three? โอเค โอเค T H R double E three โอเค Next นะครับ รูปภาพต่อมานะครับคือรูปภาพหมี นักเรียนดูสิครับว่าหมีในที่นี้มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยไหนมานับไปพร้อมๆกันกับครูนะครับ one, two, three and four นะครับ ก็คือ 4 ตัวนั่นเองนะครับ เราก็เขียนจำนวนไปตรงนี้เลยลูกครับ four F O U R โอเคนะครับ ต่อมานะครับ รูปภาพสุดท้ายที่ครูจะให้นักเรียนเป็นตัวอย่างนะครับ คือรูปภาพหนังสือนะครับ นักเรียนดูเอ่ยที่ในรูปภาพนักเรียนเห็นรูปภาพหนังสือกี่เล่มเอ่ยลูก one two โอเค ก็คือ 2 เล่มนั่นเองนะครับ T W O นะครับ two นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้นะครับเรามาอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค everyone repeat after me. Three. โอเค repeat after me. Three. T H R double E three ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ 3 นั่นเองนะครับต่อมานะครับนักเรียนต่อมา รูปภาพนี้ก็คือหมีหมีมีกี่ตัวนะลูก 4 ตัวนะครับ โอเค repeat after me. Four four F O U R four ก็คือ 4 นั่นเองนะครับ ต่อมาดูรูปภาพสุดท้ายนะครับ รูปภาพสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือหนังสือมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย one two ก็คือ 2 เล่มนั่นเองนะครับ นักเรียนทีนี้เรียนดูนะครับ 2 ภาษาอังกฤษเขียนยังไงเอ่ย T W O two นะครับ โอเค clap your hand to you everyone. นะครับ ทีนี้ในหน้าที่ 25 นะครับ ลูกๆ หน้าที่ 25 ของเรานะครับให้นักเรียนนะครับ เขียนจำนวนลงไปนะครับ ที่นักเรียนเห็นนะครับ แล้วให้นักเรียนนะครับ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะครับ จากนั้นครูจะมีอัลบั้มนะครับ สร้างไว้ให้เพื่อให้นักเรียนส่งงานนะครับ ลูกๆโอเคนะครับ ถ้านักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ในหน้าที่ 25 นะครับ นักเรียนสามารถแอดไลน์มาสอบถามครูมนัสได้เลยนะครับ โอเค see you again next time. Goodbye.